Gift Angel Radio 95.5 คืนนี้ล็อกซะ
เอาละครับ อีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันแน่นะครับว่าหนิม AF เนี่ยนะครับวันนี้เขาจะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยนะครับนั่นคือได้ก่อแต่อี้นั่นเองครับ ขอบอกไว้เลยนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับใครที่ได้ฟังแล้วนั่งอยู่บ้านชิลๆสามารถจะชิลได้อีกนะครับเพราะว่าเป็นเพลงเหนือสไตล์ที่แบบฟังสบายๆพร้อมทั้งฟังไปฟังไปยังมีจังหวะคล้ายๆกับจังหวะลูกโดดด้วยว่ามันสามารถที่จะเกือบจะ dance ได้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนที่อยากจะติดตามผลงานของเขาเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงของเขาด้วยแล้วจะได้สัมภาษณ์สดๆกันอยู่ที่นี่แน่นอนครับ 95.5 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงใครที่อยากจะเข้าไปดูใน YouTube ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยว การบันทึกภาพในครั้งนี้ เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับเราแล้วก็หนิม AF อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอเจอกันนะครับ เอาละครับ หลายๆคนที่ติดตามในตอนนี้นะครับ เรามาเจอกันแล้วนะครับ สวัสดีหนิม AF5 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับทักทายกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศที่อุดรรู้สึกร้อนไหมหนาวไหมหรือว่าอากาศสบายๆ
อากาศ สบายๆค่ะกำลังดีเลยค่ะ
สบายๆ กำลังดีนะครับ วันนี้มาอุดรเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ หรือว่าเคยมาหลายครั้งแล้ว
เออ ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะรู้สึกจะเคยมาเล่นคอนเสิร์ต
ที่อุดร
ใช่ใช่ตอน AF5
ใจ F5 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อือฮึแล้วทีนี้ วันนี้มาจากคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมาเล่นคอนเสิร์ตที่บิ๊กเจียงที่จังหวัดหนองคายค่ะ
อืมวัน ครับ อือฮึเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเอ่ย
สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะครับ
น่ารักค่ะทุกคน
น่ารักทุกคนเลยนะครับพูด
ดูตั้งใจฟัง
<laughs> นะฮะทีนี้คอนเสิร์ตเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวแบบหน้าฝนแล้วมีมรสุมเข้ามาด้วยเนี่ยมีวิธีดูแลเรื่องของ บรรยากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเรื่องของร่างกายสุขภาพเราเนี่ยดูแลกันยังไงครับถึงจะแบบ
<laughs> อืมอืม สำคัญเนาะอันดับแรกก็คงต้อง
อือฮึ
ให้ความสำคัญกับการหลับ
การหลับคือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่พักผ่อนใช่ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อาจจะออกกำลังกายด้วยก็ได้ถ้าเกิดว่ามีเวลาจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึง
ยืดเส้นยืดสาย ทำยังไงอะครับยืดเส้นยืดสาย
ก็ก็ยกแขนขึ้นปัดไปปัดมาเอาเถอะค่ะให้มันเหงื่อออกอะไรเงี้ยเออ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีแบบทานวิตามินซีไว้บ้างเพื่อป้องกันหวัดจะได้แข็งแรง
<laughs> ใช่ไหมครับเออ อือฮึ อ๋อครับผมโดยปกติแล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับหนิมเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่เด็กๆเลย เล่าให้ฟังหน่อยไหมครับว่าเริ่มต้นจาก อายุกี่ขวบครับร้องเพลงลูกทุ่ง
เริ่มต้นตอนอายุ14ค่ะ
14ปีนี้ตอนนี้ร้องเพลงอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
<laughs>
หรือว่าร้องประกวดแล้ว
ตอนนั้น เริ่มร้องเพราะว่าติดละครค่ะเรื่องสาวน้อยคาเฟ่
ติดละครร้องตาม อะฮะ
แล้วก็พอละครเรื่องนี้ก็จะมีเพลงลูกทุ่ง
เยอะ
ที่เป็นเพลงประกอบละครทั้งอัลบั้มเลย
เราก็ร้องตามได้หมดเลย
ใช่เราชอบมากเราก็เลยแบบแกะแบบว่าเอ๊ะเขาเต้นยังไงเขาร้องแบบไหนคือเอาแบบให้เหมือนเป๊ะทุกอย่างอะไรเงี้ยตามสไตล์คนที่คือตอนแรกเนี่ยก่อนจะมาร้องเพลงเนี่ย
โอ้โฮ ชอบมาก อะฮะ อา อะฮะ ครับผม
คิดว่าตัวเองเสียงไม่ดีมาตลอด
อือฮึ
คือไม่กล้า
ไม่กล้าแต่ว่าเวลาดูทีวีปุ๊บดูละครปุ๊บเฮ้ยร้องตามได้เต้นตามได้
ไม่กล้า มันมีแรงบันดาลใจไงเออฉัน
ใช่ไหมครับ
น่าจะทำได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็หัด
เป็นจุดความฝันเล็กๆด้วย
ใช่ค่ะก็พอคุณพ่อมาเห็นว่าเฮ้ย
ครับ
เราร้องเพลงได้นี่เสียงก็โอเคนะ
อืม อือฮึ
ลองตั้งวงดนตรีลูกทุ่งไหม
อาอันนี้คุณพ่อตั้งให้หรือว่า
ใช่คุณพ่อตั้งให้เลยค่ะ
คุณพ่อตั้งให้เลย
ก็รับงานแถวๆเชียงราย
เชียงราย
ก็จะมีเพื่อนๆ
ครับผม
เพื่อนๆที่เรียนอยู่ด้วยกันมาแบบมาร้องเพลงด้วยกันมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ๋อแสดงว่าเป็นนักร้องมืออาชีพตั้งแต่เด็กแล้วโอ้โฮ <chuckles>
เต็ม <chuckles> เป็น โอ้ เรียกว่าเป็นวงดนตรีเยาวชนแต่ว่าก็เป็นผลดีให้เราได้ฝึกหัดได้คุ้นเคยกับเวทีแล้วก็คนดูมาแบบเป็นเวลา5-6
วงดนตรีอ๋อ
ปีก่อนที่จะเข้ามาเป็น
5-6ปี อือฮึแล้วทีนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นนักร้องของโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับมีวงดนตรีในโรงเรียนด้วย
AF ใช่ค่ะ ค่ะก็ตอนนั้น พออาจารย์ทราบว่าเราร้องเพลงได้
ครับ เราร้องเพลง ได้เต้นได้ด้วย
อาจารย์ก็ตั้งอีกแล้ว
แต่ก็แบบเฮ้ยเรามีตัวเด่นแล้วนะใช่ไหมครับ
ใช่อาจารย์ตั้งวงดนตรีให้อีกแล้ว
เราตอนนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยดีใจไหมที่แบบเฮ้ยอาจารย์มองเห็นความสามารถเรา
ดีใจค่ะดีใจส่วนหนึ่งก็ดีใจที่อาจารย์ให้ความสำคัญกับเพลงลูกทุ่ง
ดีใจใช่ไหมครับ ครับผม
เพราะว่าหลายๆคนเด็กๆอาจจะคิดว่าเอ้ยเชยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเราเองเราไม่ได้คิดว่าเชยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ว่าอาจารย์น่ะให้การสนับสนุนที่ดีเราก็ดีใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เคยดูอย่างโรงเรียนทุ่งเสลี่ยม
อือฮึ เราคิด ใช่ไหม ครับผม
โรงเรียนจ่านกร้องที่เขาแบบว่าเขาเก่งอ่ะแล้วเขาดัง
อือฮึ เขา เก่งแล้วเขาก็ส่งเข้าประกวดทุกรอบก็เกือบจะได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ๆ เราก็ชอบดูเขามากเราก็ฝันว่าสักวันหนึ่งโรงเรียนเราน่าจะเป็นอย่างนั้นได้บ้างนะอะไร
อะฮะ อือฮึแล้วทีนี้เคยเข้ามาประกวดในเรื่องของไอ้ในรายการทีวีอะไรแบบนี้ไหมครับ
เคยค่ะก็เคยมาชิงช้าสวรรค์
เคยมา ชิงช้าสวรรค์
มาลูกทุ่งปปส
อือฮึมากับโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมเอ่ยตามตอนที่เราประกวด
ก็ที่ได้ก็คงเป็นที่3ค่ะระดับประเทศของลูกทุ่งปปสค่ะ
ที่ 3 โอ้โฮนะครับมีรางวัลการันตีแล้วด้วยว่าได้ที่3ระดับประเทศเลยนะครับแล้วทีนี้
<chuckles>
ความเป็นไปเป็นมาที่แบบเราเดินก้าวเข้ามาถึง AF เนี่ยนะครับเริ่มต้นจากอะไรครับ
ก็เริ่มต้นจากความชอบ
ความชอบ
เราเองก็พอร้องเพลงไปมากๆเนี่ยเริ่มมีความฝันที่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับผม
บวกกับเราเริ่มคิดว่าเอ้ยอายุเราก็
ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ <chuckles>
ไม่น้อยแล้วนะเออ คงต้องหาสักเวทีหนึ่งเพื่อให้เราได้แสดงความสามารถจริงๆไปสู่
สายตา
มวลชน
สายตาเยอะๆกว่านี้ใช่ไหมครับ
เยอะๆ ใช่เราก็เลยเข้าไปสมัครประกวด AF ค่ะ
ตอนนั้นไปออดิชันที่ไหนครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ตอนนั้นเรารู้สึกตื่นเต้นหรือว่าไม่ตื่นเต้นหรือว่าเฮ้ยเราชินแล้วนะประกวดหรือว่าตื่นเต้นมาก
จริงๆไม่เหมือนกันสักเวทีเลยนะคะ
ไม่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปมาหลายเวทีเหมือนกัน
ครับผม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามันก็ได้รางวัลมาแต่ว่าก็เหมือนยังไม่ได้ไปไหนสักทียังไม่ถูกใครดึงไปทำเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อยาก อยากไปที่อื่นบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่เราก็เริ่มกลับมาคิดว่าเอ๊ะเพราะเราจริงจังเกินไปหรือเปล่าเราเครียดเกินไปหรือเปล่ากับการ
อือฮึ กับการเล่นการร้อง
ร้องเพลงแต่ละทีอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้อ้าวร้องเพลงเพราะจริงแต่ว่าอาจจะไม่มีเสน่ห์
อือฮึ อือฮึ
เออก็เลยคิดว่าอ่ะเวที AF เนี่ย
ลอง
ไหนๆก็ได้ลองขอลองสักทีนึง
ลองดูใช่ไหมครับ
ฉันไปแบบชิลๆเลยอะไรอย่างเงี้ยขอ
<chuckles> ไม่แบบตอนนั้นแบบปล่อยเพลงออกไปหรือว่าปล่อยอารมณ์ออกไปแบบไม่ได้ซีเรียสกับการร้องเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
ตอนออดิชัน
ที่คิดอยู่ก็คือคิดแค่ว่า ทำยังไงให้คนดูเราแล้วเขามีความสุข
อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องมีความสุขก่อน
ตอนนั้นเราออดิชันเราร้องเพลงอะไร
ร้อง กอดหมอนนอนหนาว
กอดหมอนนอนหนาว
แล้วก็กลุ้มอยากมีเงินทองกลุ้มอยากจองที่ดินกลุ้มอยากมีทรัพย์สินมีที่ดินละสัก5,000ไร่อะไรอย่างนี้
อือฮึ อืม อื้อฮือก็เลยเตะตากรรมการเลยเต็มที่ใช่ไหมครั่บก็เลยทำให้เราแบบก้าวมาสู่บ้าน
ใช่ใช
AF ด้วยนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของผลงานเพลงที่ผ่านมานะครับตอนออกจากบ้านมาแรกๆเนี่ยนะครับก็มีผลงานเป็นอัลบัมรวมใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ตอนนั้นเราเป็นลูกทุ่งหรือยังเอ่ยตอนนั้น
เป็นลูกทุ่งแล้วค่ะ
ลูกทุ่งแล้วตั้งแต่แรกเลย
คอนเซปต์อัลบั้มก็คือมี My Dream and My Producer
อะฮะ
ฉันความฝันของฉันและโปรดิวเซอร์ของฉัน
อือฮึ อา
แต่ละคนก็จะมีโปรดิวเซอร์ของตัวเองซึ่งไม่ซ้ำกันและหนิมก็ได้พี่เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่มซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งมากใน
ครับผม ในเพลง
เรื่องของเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่งด้วย
ก็เลยได้ทำเพลงลูกทุ่งชื่อว่าเพลงทราบแล้วเปลี่ยน
อือฮึอันนี้คือซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกในชีวิตของเราที่แบบ
ค่ะ
ออกไปสู่หูของคนทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับต่อมาก็จะมีอัลบัมต่อๆมาก็จะเป็นอัลบัมรวมอีกใช่ไหมครับเป็นรวมกับ
ใช่ เป็นอัลบั้มคู่กับพี่ออฟสุพนัทค่ะ
อัลบัมคู่ ใช่ครับเป็นคู่เรียกว่าเป็นคู่ featuring หรือว่าเป็นคู่แบบร้องคนละเพลงหรือว่ามี featuring บ้าง
อืมจริงๆเรียกว่าแบ่งครึ่งแบ่งอัลบั้มหนึ่งแบ่งครึ่งกัน
แบ่งครึ่งกัน แบ่ง แบ่งเป็น2คน
ใช่แล้วก็มีเพลงที่ได้ร้องคู่กันก็คือเพลงหลงเสียงนาง
หลงเสียงนาง
เพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่เคยโด่งดังมากๆในอดีตแต่เป็นเพลงเดี่ยวของคุณโชคชัยมั้ง
อือฮึ
จำไม่ผิดนะคะ
ครับ
ก็เป็นเพลงเดี่ยวแล้วทีนี้เนี่ยก็อาจารย์วิทยาซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ก็คิดว่าเอ๊ะเพลงเนี้ยยังไม่เคยถูกเอามาทำเป็นเพลงคู่
เอามาร้อง ก็เลย
ใช่ในเพลงนี้จะมีผู้ชายร้องแล้วก็มีเสียงผู้หญิงลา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 
เห็นอือฮึ ครับ อา
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยไม่เคยเปิดเผยตัวว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาทำเป็นเวอร์ชันใหม่ให้รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยมีตัวตนคือคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะ อาอันนี้คือเพลงที่ featuring กันรวม2คนด้วยร้องคู่กันด้วยนะครับต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆมาจนถึงเพลงที่
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นอัลบั้มที่แบบรวมเอาคล้ายๆกับมีนักร้องรุ่นพี่ที่มีความสามารถหลายๆคนที่เราเคยได้ยินมาตอนเด็กๆไม่ว่าจะเป็นพี่ฝนธนสุนทรใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนตอนนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ไปร่วมนี้เป็นอัลบั้มที่เรา